แพ้ สามศูนย์ เนี่ยยังพอทนนะ แต่ว่าแพ้คาบ้านเขาเหลือ สิบ คนเนี่ย พอเลย โอ้โหแมนยู โอ้โห พีคในพีค คือเริ่มเกมมาเนี่ยนาทีที่ สิบสามเนี่ยครับผมเอเวอร์ตันเนี่ยเล่นนอกบ้านนะครับผมเหลือ สิบ คนจะกลับจังหวะที่แบบ เออ จังหวะแบบนี้ก็มีครับผมคือผู้เล่นเอเวอร์ตันไม่พอใจกันแล้วไปผลักแล้วก็ตบกัน ผู้ตัดสินก็เลยมองว่าเป็นการทำร้ายร่างกายให้ใบแดงเอเวอร์ตันเหลือ สิบ คน โอ้โห แฟนแมนยูส่วนใหญ่เนี่ยมึง สบายแล้ว ยังไงก็หวานเจี๊ยบเล่นในบ้าน แต่ที่ไหนได้ครับผมหลังจากนั้นประมาณ สิบ กว่านาที เอเวอร์ตันขึ้นนำแมนยูหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ และหลังจากนั้นแมนยูมึงไม่มีเหี้ยอะไรเลยอ่ะ มึงต่อบอลงบ ติดติดขัด มึงโยนอย่างเดียว โยนอย่างเดียวคือ มึงเล่นไม่เหมือนมึงสิบคนกับสิบเอ็ดคนน่ะ โอ้โห ไปรอเขาว่าอยู่เฉยๆก็แซง เป็นไงล่ะทีเนี้ย มึงได้อยู่เฉยๆจริงๆไหมล่ะ โอ้โห หนักเป็นเกมที่แบบ คือไปดูลิเวอร์พูลเนี่ยว่าหนักแล้วนะ มาดูแมนยูนัดนี้เนี่ยมึงหนักกว่าอีกอ่ะ เอาจริงๆนะ ถ้าใครเป็นแฟนแมนยูดูอยู่เนี่ย คือมึงเล่นตีสามมึงเล่นอดหลับอดนอนดูตั้งแต่ตีสามตีสี่มาถึงเกือบหกโมงเช้าเนี่ย เพื่อ เพื่ออย่างเงี้ย โอ้โห ทีมอื่นเขาก็พลาดให้แล้ว แต่เราแม่ง กูกำลังจะลุ้น คือเข้าใจไหม กูกำลังว่าจะไปลุ้น top four บางคนเนี่ยมองถึงไปลุ้นแชมป์นะ เออ ลุ้น top four แต่โอ้โห มึงยังแพ้คาบ้านให้เอเวอร์ตันสิบคน โอ้